นี่คือทางลงภูเพาะเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละทางลงภูเพาะ เป็นนี่ได้ทางลงภูเพาะ ภูเพาะบ้านโพนแพงพี่น้อง ข้าถ่ายตอนเมื่อเลย ทางขึ้นวัดภูเพาะแล้วก็ทางลง วัดภูเพาะเป็นแบบนี้ได้ทาง ทางจำกัดพี่น้องทาง จำกัดครับ ทางขึ้นวัดบ้านภูเพาะ บ้านโพนแพง วิ่งงูทับใดเนาะ ทิวทัศน์โอ้สวยงามพี่น้อง ไปเลยภาพ มีภาพถ่าย ตอน เป็นอย่างนี้ได้ เดินทาง สั้นพี่น้องเอ้ย ป่าทิวทัศน์ได้ทางลงเพิ่นก็ได้ ทางขึ้นวัดภูเพาะบ้านโพนแพง ถูกทางโค้งงอ ตอนนี้ลงมาฮอดไฮ่นาเขาเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ห้องตรงไฮ่ตรงนาธรรมชาติเด้อ บ้านโพนแพง ค่ะ ถ่ายยาวเนาะ ตรงไฮ่นาเขาเจ้าคักได้ บ้านโพนแพง ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ถ่ายทำเลย บ่ได้จอด โพนแพง นาเขาเจ้างาม นี่คือนาบ้านโพนแพงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ข้าป๋าทองคำปิดคลิปรอส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ